สวัสดีค่ะนะคะ มาเดี๋ยวเราเอาผลไม้ไปให้กับบุญเพิ่มกันนะคะแม่แม่ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่เจนะคะ ที่ให้อั่งเปาตรุษจีนซื้อผลไม้ให้กับบุญเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปให้บุญเพิ่มกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้ำไปแจกทีมงานก่อนนะคะ เราได้น้ำมาให้แบบสองคนต่อแก้วนะคะ แม่นะคะ เราจะไปให้ทีมงานก่อนนะคะ
เออตัวน้อง ใต้สะพาน
ทีมงานอยู่ใต้สะพานนะคะ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเอาให้ปู่ก็ได้ เดี๋ยวฝากปู่ไปให้ทีมงานนะคะ เพราะว่าทีมงานกับบุญเพิ่มอยู่คนละฝั่งนะคะแม่แม่ เนี่ยพอดีคุณปู่มาแต่
ฝากไว้พอดี
ตกเบ็ดนะคะ เดี๋ยวจะฝากปู่ไปนะคะ
เอาฝากไปให้
อ่าอันนี้ของปู่แคนตาลูป
มันจะรู้
อันนี้แคนตาลูป
ขอบคุณค่าแม่เจนหน่อยขอบคุณค่าแม่เจนมันนะขอบคุณค่าแม่เจนเลย
ขอบคุณครับ
อันนี้ อันนี้ของคุณย่าปา
เอาปากไว้ให้ละปามัน
จ้า อันนี้จะเป็นผลไม้เพิ่มนะคะแม่แม่
โอ้ยไปเมื่อย
โอ้
เพิ่มย่างขำมันนี่นะมันเศร้า
เดี๋ยวดึงนะคะแม่แม่นะคะ เดี๋ยวดูลอดใต้ท้องก่อน อึบอึบอึบดูบุญเพิ่มอุ้ยมีแต่โคนเลย
เพิ่มเพิ่มมีผลไม้มาฝากเพิ่มเพิ่ม
เออหมื่นหมื่นหมื่น
เพิ่มเพิ่มมีผลไม้มาฝาก
มีผลไม้มาฝากจ้า
ปลาดูดงมาเลยดิ อ๋อเดี๋ยวกินต้มมันหรอลูก
ขอบคุณค่าก่อนบุญเพิ่ม
เอาขอบคุณค่าแม่เจนหน่อยแล้วขอบคุณค่าแม่เจนก่อน
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่าสวยแล้ว ขอบคุณค่าสวยเสียงดังด้วย มาอีกเสียงดัง
เออ เออ
เดี๋ยว เราให้บุญเพิ่มทานเลยนะครับผม เดี๋ยวเพิ่มขอบพระคุณแม่เจนมากๆนะครับผมที่ให้คะแนนพ่อควานไปซื้อผลไม้ให้บุญเพิ่มนะครับผม วันนี้เราได้กล้วยมานะครับ แล้วก็ มะม่วงแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยอย่างส้มเขียวหวาน
ส้มเขียวหวาน
ส้มเขียวหวานนะครับผมส้ม
กล้วยก็หายากมากนะคะแม่แพงด้วยนะคะ
กล้วย เล็กๆกับแม่หวีละสามสิบคะแนนนั่นนี่แม่ <laughs> เล็กๆกล้วยหวีเล็กๆอ่ะ
หวีเล็กๆนะคะแต่ว่าคือเราได้มาก็ก็เยอะอยู่เนาะพ่อควานแต่ว่า คือมันหายากมันแล้วมันแพง
หายาก
ถ้าหวีใหญ่หน่อยก็แพงนะคะ
แพงด้วย
มันมีหวีสี่สิบหวีสามสิบบ้างนะคะแม่แม่ หายากมากกล้วยเขตนี้ผลไม้ก็แพงนะคะ
อะไร
ต้องกราบขอบพระคุณแม่เจนมากๆเลยนะคะ ที่ได้ให้อั่งเปานะคะ อ่า พ่อควานแม่ควานนะคะ แล้วก็แม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้ให้อั่งเปาทีมงานของเรามานะคะ แต่ว่า อ่าส่วนของแม่ๆที่เหลือนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปเป็นค่ากับข้าวเย็นนี้นะคะ แต่ของแม่เจนนี่คือเราเอามาให้ซื้อผลไม้บุญเพิ่มด้วย แล้วก็เป็นอั่งเปาให้กับทีมงานนะคะเอาไว้กินเป็นค่ากับข้าวเย็นนี้ด้วยนะคะแม่ๆนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่เจนนะคะ ก็ขอให้แม่เจนนะคะเจริญรุ่งเรืองในที่การงานการเงิน คิดสิ่งใดสมพรดังปรารถนาทุกประการนะคะ เจริญเจริญนะคะแม่ๆนะคะ รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ